ที่มีน็อกไหมคะ
ใช่
ครั้งนี้มีน็อกไหมไม่มีใช่ป่ะพี่ไม่ได้บอก
แน่นอน
เอาถ้าน็อกเอาไป 3,000 บาทจาก
3,000นะคะของอะไรคะครัวคุณสาลาย
เอามามีเยอะแยะแล้ว
เกียรติออโต้ของคุณสลายนะเกียรติออโต้เกียรติออโต้
ค่ะ ค่ะ
เอา
เกียรติออโต้
นะเขียนไว้นะให้นะน็อก
เกียรติออโต้ 3,000 บาท
ใช่
3,000น็อก3,000
เกียรติอาโต้
เกียรติออโต้ เกียรติออโต้
เกียรติ ออโต้
เกียรติออโต้
3,000
ธนาโชติ12ธนาโชติ12บอกกันครับ
3,000 นะ
3,000 บาท
ครับท่านผู้ชมครับ บนเวทีครับนี่ครับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับ นักมวยทางด้านมุมแดงนะครับขวัญพิชิต13เหรียญเอ็กเพรส นี่เป็นการป้องกันแชมป์ WBO Oriental นะครับรุ่นฟลายเวท ฝ่ายน้ำเงินนี่นักมวยจาก แทนซาเนียนะครับ รามาดานกูเบลี่นะครับ ดำเมี่ยมเลยนะครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับ
นักมวยจาก
ขวัญพิชิตนี่ไอ้หมัด เป็นมวยที่หมัดสั่งนะครับเคยไปต่อยกับซูชิมิงมาแล้วด้วย รายนี้ขวานับซ้ายน็อกนะครับซ้อมอยู่ที่13เหรียญนะครับโดยคุณสมชายนิติมนากูล
นี่
รามาดานะครับจากแทนซาเนียเขาบอกว่าเป็นนักมวยมหากาฬอีกคนหนึ่ง
โดยเฉพาะ ขวัญพิชิตรายนี้นี่ ที่อเมริกานะครับ หนังสือพิมพ์ต่างๆนี่เขาออกข่าวนะปาเกียวน้อยนะ ปาเกียวน้อยเมืองไทยนะครับนี่ขวัญพิชิต แม้พูดถึงปาเกียวแล้วนี่ก็เคยมาที่ตรงนี้นะครับมาสร้างประวัติศาสตร์ที่ตรงเนี้ย นะครับ มหาลัยทองสุขนี่แหละครับวันนี้เรามาดูขวัญพิชิตน้อยครับ ขวัญพิชิตปาเกียวน้อยเมืองไทยนี่ นักมวยไทยของเรานะครับหน้าตานี่คล้ายคลึงกับแมนนี่ปาเกียวนะครับ โดยมีทางด้านคุณสมชายนิตินวกุลนะครับจาก13เหรียญดูแลอยู่นะครับ โยกกันไปขยับกันมา ต้องติดตามนะครับ นักชกไทยรายนี้นะครับ มา โอ้โหฮุกด้วยซ้ายตามด้วยขวา นี่นักมวยจากแทนซาเนียนะครับ
พูดว่าทางบรมมหาชนนะครับคุณทรงชัยก็ ในดีนะครับสร้างแชมป์โลกมาแล้วทั้งหมดรวมทั้งเวลานี้นะครับไม่ต่ำกว่า11คนนะครับ
เป็นของสมาคมมวยโลก ที่ทั่วโลกยอมรับนะครับ แหมพูดถึงตรงนี้แล้วต้องติดตามอีกคนหนึ่งนะครับ ในวันที่7นะครับในวันที่7นั่นก็คือพึ่งหลวงนะครับ นี่ นักมวยไทยของเรานะครับพึ่งหลวง ก็จะขึ้นชิงแชมป์โลกครับ ขององค์กรมวยโลกนะครับ WBO วันที่ 7 นะครับ วันศุกร์ที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับ พึ่งหลวงของเรา
โอ้ สรุปแล้วเดือนหน้านะเดือนหน้าเลยทีเดียว7 สิงหาเดือนหน้านะครับโอ้โหเราติดตามนะครับพึ่งหลวงในนามของบริษัทวันทรงชัยนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณนะครับโปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยมของกรมวยโลกนี่5 ปีซ้อนหมดยกก่อนหมดยกเดี๋ยวกลับมา ท่านผู้ชมครับมาดูผ่านมา1 ยกนะครับ นี่แหละครับแฟนมวยที่วิไลทองสุขที่นี่นะครับ
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ บริษัทมาการโมโกะพยาแรดโดยคุณสมชายมานะวิทยาการ บริษัทบางกอกโอโต้พาร์ทลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยคุณปัณวัฒนกิจเจริญวงศ์ บริษัทดีสิทธิชัย 2555 แชมพูกู๊ดแฮร์ ห้างขายยาตาใบห่อโดยคุณอิสลา อัคคประชา บริษัทไทยนครพัฒนาโดยคุณวินัยวีระผู้ชงค่ะ
นี่ครับ
มาชมกันต่อนะครับยก2ในอดีตที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่านายกสมาคมกีฬาไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณพร้อมทั้งโปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยม ของกรมวยโลกนะครับถึง5 ปีซ้อนนะครับแล้วก็ในวันที่7 เดือนหน้านะครับพึ่งหลวงก็จะชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งในอดีตที่ผ่านมานี่โปรโมเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยสร้างทั้งสามารถแสนเมืองชัยพิชิตเยอะแยะเลยนะครับแต่ละคนแต่ละคนมาชมต่อยก2นะครับ
นี่ครับไม่หนีไม่ถอยครับ รามาดานจากแทนซาเนีย สายหน้าครับคอยรบกวนตลอดนะครับขวัญพิชิตปาเกียวน้อย หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับปาเกียวนะครับแมนนี่ปาเกียวนี่คือปาเกียวน้อยหมัดโอ้โหฮุกซ้ายแล้วตามด้วยขวาหนักแรงทั้งสิ้นครับ
แรง แรงเล่นแรงตลอดนะครับขวัญพิชิต13เหรียญเอ็กเพรส อ้าว สั้นกว่านิดนึงรามาดานนะครับจากแทนซาเนีย ถ้าแรกนี่มีสิทธิ์ร่วงด้วยนะครับ
ก็เรียกว่านับน็อกตลอดครับ นี่ขวัญพิชิต ฮุกเล่นเป้าใหญ่ลำตัวครับฮุกซ้ายลำตัว คอยโต้คอยสวนตลอดครับรามาดาน สายยับ สายยับยับรับดูหลบปลีกหมัดขวัญพิชิต เดี๋ยวขึ้นบนเดี๋ยวลงล่าง นี่ครับซ้ายมาหมัดยาวดีเหลือเกินนะครับ
เอา มาดูใกล้ๆนะครับเบียดติดตลอดรัดกุม เป็นมวยที่ขยันนะครับและอดทนมากๆเลยขวัญพิชิต อยู่ที่13เหรียญนะครับเดี๋ยวคุณสมชายนิติวรรณกูลซึ่งเป็นเจ้าของที่นั่นนี่ดูแลตลอดเอาขวาอีกทีอ้าวโดนซ้ายของรามาดานนะครับจากแทนซาเนีย
ดุดันตลอดครับขวัญพิชิต ขยับหลบปลีกมุกซ้ายลำตัว ขวาครับแล้วตามด้วยซ้ายมาแลกต่างฝ่ายต่างแลกต่างฝ่ายต่างสวน
อดทนมากนะครับติดตลอดสั้นกว่านะครับ มาดูว่ามีนาทีทองในใส่เลยทีเดียวขวัญพิชิต ระบาด อัต
แม่ โอ้โหขวาตรงหมัดนี้เต็มๆครับ
นี่แหละครับอย่ากระพริบตานะครับเมื่อโอ้โห
รามาดาน โอ้ยเจอของเขาบ้างครับ
ขวัญพิชิตโดนซ้ายของรามาดานไปแล้วนะครับจากแทนซาเนีย โอ้
แม่ไม่ใช่ของง่ายแล้วครับดูเกมมาถึงตรงนี้แล้ว
อ้าวปลายยก
ในช่วงปลายยก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง มาปลายยกเอาแรกเลยนะครับรามาดานก็แลกด้วยขวัญพิชิตติดตลอดเอ้า ปลายยกแล้วนะครับหมดยกเดี๋ยวกลับมาต่อ ท่านผู้ชมครับมาดูภาพสโลในยกที่ผ่านมานะครับมาต้องยอมรับคุณซัดกันมันนะครับไอ้หมัดพลังช้างคือขวัญพิชิตแล้วก็รามาดานจากแทนซาเนียนะครับวันนี้ก็คุณโอนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณนะครับซึ่งเป็นโปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยมนะครับของกรมวยโลกถึง5 ปีซ้อนนะครับ
ค่ะก็ในวันนี้นะคะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ วันทรงชัยค่ะได้มีโอกาสเดินทางมาที่ยังวิทยาลัยทองสุขในครั้งนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะท่านสราวุธมีคุณสมบัติค่ะที่ปรึกษาอธิการบดีวิทยาลัยทองสุขค่ะซึ่งเป็นผู้จัดการแข่งขันนะคะแล้วก็ยังมี ดร.พรชัย นายกสภาวิทยาลัยทองสุขค่ะท่านดร.พรจิตค่ะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
มาลุ้นต่อนะครับยก3ครับคุณชันชัยครับ
เกมในยกที่3ครับ อย่างเช่นเคยเหมือนเดิมเหมือนอย่าง2ยกที่ผ่านมาเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาครับปาเกียวน้อยขวัญพิชิต13เหรียญเอ็กเพรส ขยับครับมาซ้ายหน้าคอยรบกวนตลอดนะครับนักชกจากแซนตาเนีย นี่เดินไล่ไปที่มุมไม่เข้ามุมครับออกมาฮุกซ้ายลำตัว ฮุกซ้ายลำตัวแล้วตามด้วยขวาขวัญพิชิต นับน็อกตลอดนะครับมาซ้ายอัปคัดซ้ายหนักแรงมากนะครับ
มาลุ้นกันบนเวทีนะครับ และในวันที่ 7 เดือนหน้านะครับเรามาติดตามว่าพึ่งหลวงนะครับจะเป็นแชมป์โอ้ย ขวัญพิชิตโดนนะครับโดนซ้ายของ รามาดานจากแทนซาเนียนะครับ โอ้วันนี้มาต้องยอมรับแข็งมากๆเลย
โอ้โหสวนมาแต่ละหมัดอันตรายนะครับ
แล้วรูปร่างสูงกว่าเราด้วยนะครับต่อยแม่นมากโอ้โหพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมของขวัญพิชิตนี่มีต่อทุกเดือนนะครับ ในนามของบริษัทวันทรงชัยด้วย แล้วก็7 เดือนหน้านะครับสิงหาเรามาติดตามนะครับว่าพึ่งหลวงจะได้แชมป์โลกหรือเปล่านะครับเป็นแชมป์โลกของหลักของเราเลยทีเดียวในนามของวันทรงชัยเอ้าเบียดติดตลอดอีกเล่นล่างก่อนล่างก่อนล่างก่อนบนเอ้า
โอ้โหก็ถือว่าทรหดนะครับ รามาดานสวนตลอดต้องระวังด้วยนะครับขวัญพิชิต
โอ้โหต่อยเอาตัวเลยนะครับ
ฮุกซ้ายขึ้นบนโอ้โหดูออกแต่ละหมัดนี่หวัดเสียวครับ
โอ้โห
ติดตามครับผลงานของขวัญพิชิตรายนี้ในช่วงปลายยก3นะครับ ฮุกซ้าย 1-2 แล้วขึ้นบน
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเดินตลอดเดินออกมาแขนยาวมากเลยนะครับรามาดานจากแทนซาเนีย ขวัญพิชิตตัดล่างก่อน เล่นล่างเล่นล่างไล่ให้จนกระดานนะครับ เอา 1-2 ของรามาดานจากแทนซาเนียเอาโดนซ้ายขวัญพิชิตต่อยท้ายต่อยโอ้ขวาบนอีกหมัดหนึ่ง
มาต่อยออกมาตะละหมัดนี่โดนถึงกับผวานะครับ ปิวตามหมัด รามาดาน ซ้ายลำตัวซ้ายลำตัวขึ้นบน อันตรายช่วงปลายยกขยับเดิน 1-2 มาเป็นชุดครับขวัญพิชิต ปากเกียวน้อย โยกเข้ามาขยับเดินเข้าไป หมดยกครับหมดยก
ท่านผู้ชมครับผ่านมา3ยกมาซัดกันอุตลุดเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับขวัญพิชิตเพราะว่ารามาดานจากแทนซาเนียนี่แขนยาวด้วยนะแล้วก็ต่อยเป็นด้วยนะครับต่อยเป็นด้วยนี่แหละครับดูภาพช้าๆเอายก4ครับปูครับ
ค่ะขอขอบคุณบริษัทสหมงคลฟิล์มและภาพยนตร์เลิฟ10 หมื่นกำกับหัวหน้าทีมภาคพันธมิตร ฮากระจายพร้อมกัน 23 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะ ค่ะแล้วขอขอบคุณของเราต่อนะคะบริษัทโกมินโปรดักต์ค่ะเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทเกียรติทวีอินเตอร์ไพรส์จำกัด ยาดมเชงเชงจำกัดโดยคุณชุติพลนะคะทองรุจิโรจน์ห้องอาหารครัวคุณสาลายจุดพักรถพักคนที่จังหวัดชุมพรโดยคุณเพิ่มศักดิ์นิพาคงชูชัยมอบโดยคุณภาคภูมิเพชรพังงา
มาลุ้นต่อนะครับบนเวทียก4มาดูว่าขวัญพิชิตกับรามาดานนะครับจากแทนซาเนีย โปรโมเตอร์มหาชนนะครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณแล้วก็โปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยม5ปีซ้อนนะครับขององค์กรมวยโลกคุณปริยากรรัตนสุบรรณนะครับมาชมยก4คุณชันชัยว่าต่อ
มายังโยกออกลีลาครับ รามาดาน แทนซาเนีย ขวัญพิชิตของเราก็เดินตลอดฮุกซ้ายลำตัวไอ้หมัดซ้ายหน้านี่นะครับอันตรายครับขวัญพิชิต แกก็ยับซ้ายคอยรบกวนตลอดครับหมัดซ้ายหน้าของรามาดาน มาดูครับออกไปเรื่อยมาซ้ายออกมาตะละเม็ดสะอึกโอ้โหหมัดนี้เต็มเต็มครับ โอ้ยสะอึกเลยนะครับลูกนี้
อ้าว
ยอมเลยนะครับหมัดนี้ก็ไปเต็มเต็มครับลำตัว โอ้โหดูครับ สารภาพเลยนะครับ
เอาเงินน็อกเลย2เอาน็อก 3,000 พี่
รับ 3,000 นะครับน็อก เดี๋ยวดูภาพสโลช้าๆนะครับ โดยเฉพาะฮุกซ้ายหน้าที่ผมบอกไว้แล้วครับว่าอันตรายนี่ครับโอ้โหเต็มๆครับเปี้ยงเดียวเลย งอยอมสารภาพเลยนะครับ โอ้โหดูครับ หนีเลยวิ่งหนีเลยนะครับวิ่งหาแม่เลยพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมา
จริงๆ แม้แต่ขวัญพิชิต13ขวัญพิชิต แม้แต่ขุนพินิจเกียรติตะวัน
ดูภาพช้านะครับ เปี้ยงขวาก่อนนะครับ ดูครับขยับ ขวาแล้วฮุก ซ้ายขึ้นบนยังครับลูกลงมันลงก็ที่ลำตัวเต็มโอ้เจอหมัดนี้ก่อนครับ เปี้ยงเข้าไปหมัดนี้ออกอาการ มา ยอมยอมไม่ยอมไม่ยอมลงไม่ลงลงไม่ลง โอ้ยมันออกตะละหมัดของขวัญพิชิตนี่ปากเกียวน้อยนี่ อันตรายเหลือเกินนะครับ ต้องติดตามนะครับนักชกรายนี้ ผลงานการชกครั้งต่อไปของขวัญพิชิต นี่ครับ โอ้วิ่งหนีเลยนะครับหมัด <laughs> อยู่ไม่ได้ครับ โอ้ตัวงอเลยนะครับเป็นกุ้งไปเลยนะครับ พักสักครู่
ท่านผู้ชมครับเป็นนั้นว่าขวัญพิชิตนะครับ13เหรียญเอ็กเพรสเป็นฝ่ายชนะยก4นี่เลยครับในโอกาสนี้นะครับขอเชิญนะครับ ท่านดร.พรชัยอรัญญการนนท์นะครับนายกสภาวิไลทองสุขในฐานะประธานหน่วยการท่านดร.พรจิตอรัญญการนนท์อธิการบดีวิไลทองสุข แล้วก็วันนี้นะครับขอเชิญคุณสิทธิชัยอรัญญการนนท์ด้วยครับ นี่เลยครับ วันนี้ต้องยอมรับนะครับแล้วก็ท่านดร.ศิรภพนะครับรัตนสุบรรณ ในนามของ M150 ด้วยนี่เลยครับต้องยอมรับเลยทีเดียวนะครับว่า ต่อยได้สุดยอดและดีมากๆเลยนะครับดีมากๆเลยทีเดียววันนี้นะครับ นี่เลยครับชนะยก4แบบหมดทางสู้นะครับนายกสภาวิไลทองสุขในฐานะประธานหน่วยการท่านดร.พรชัยอรัญญการนนท์นะครับ แล้วก็คุณศิรภพนะครับรัตนสุบรรณท่านดร.ครับแล้วก็ M150 คุณทวรชมสาครด้วยนะครับนี่ชนะยก4ติดตามนะครับติดตามขวัญพิชิตน้ำหนักหมัดไอ้หมัดพลังช้างนะครับซ้อมอยู่ที่13เหรียญ